แม่คะ
ไม้ ไม้มาแล้วเหรอลูก ไม้ ไม้มีเรื่องอะไรหรือเปล่า รีบบอกแม่มาเร็วๆเลยลูก
มายไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะแม่ แต่ว่าที่มายมาหาแม่วันนี้ มายมีเรื่องจะรบกวนหน่อยอะค่ะ คือ แม่พี่น็อตเขาป่วยอะค่ะแม่ นอนติดเตียง แล้ว บ้านเราก็ไม่มีเงินพอที่จะพาแม่เขาไปหาหมอที่โรงพยาบาล มายเลยจะมาขอยืมเงินแม่หน่อยอะค่ะ
ไม้ ไม้ไม่ต้องรีบร้อนนะลูก ไม้รอแม่ก่อน ไม้ แม่มีเงินอยู่ห้าพัน ยังไงไม้ก็เอาเงินเนี้ยไปรักษาแม่ตาน็อตก่อนนะ และถ้ามันไม่พอยังไงอะทางเนี้ยแม่จะหาเพิ่มให้อีก ไม้ ไม้ไม่ต้องกังวลนะลูก ปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ ไม้ ไม้เอาไปเถอะลูก
แม่คะ ไม่ต้องให้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะแค่พันเดียวก็พอแล้วค่ะ
ไม้ยังไงไม้ก็ลำบากมากกว่าแม่ ไม้เอาเงินนี้ไปเถอะ และรีบพาแม่ตาน็อตไปโรงพยาบาล และถ้าแม่ตาน็อตเป็นยังไงอ่ะ โทรบอกแม่ด้วยนะ แม่เป็นห่วง เอาไปเถอะลูก
ก็ได้ค่ะแม่ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม้ ไม้รีบเอาเงินเนี้ยไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยนะลูก
ไว้มายจะมาหาใหม่นะคะแม่
จ้ะลูก
เออ เดี๋ยวฉันก็ไปอีกนั่นแหละ ไม่ใช่ไง
เออคุณผู้หญิงคะ คุณทำกระเป๋าตกอะค่ะ
เฮ้ย เอาเฮ้ย นี่นี่นี่หยุดเลยนะ เงินในกระเป๋าฉันหายไปไหน
ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ฉันเห็นกระเป๋าตังค์คุณตกฉันก็เก็บให้ยังไม่ได้เปิดดูด้วยซ้ำนะคะ
ไม่รู้งั้นเหรอ ก็แสดงว่าเงินในกระเป๋าของฉันมันมีปีกบินหนีเองงั้นเหรอฮะ นี่ แล้วเนี่ยอะไร
นั่นมันเงินของฉันนะคะมันไม่ใช่เงินของคุณค่ะเงินเนี้ยฉันจะต้องเอาไปรักษาแม่สามีที่กำลังป่วยอยู่นะคะคุณเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะเอาคืนมาค่ะ
ฉันไม่ให้ นี่มันเป็นเงินของฉันต่างหาก ใครจะรู้ล่ะแกอาจจะขโมยเงินในกระเป๋าฉันไปก็ได้หนังบ้านนอกหน้าด้านขี้ขโมย
ไม่ใช่นะคะเงินนั้นมันเป็นของของฉันจริงๆแม่ฉันน่ะเป็นคนให้ฉันมาเองฉันไปขอแม่ฉันมาเมื่อกี้นี้เลยนะคะคุณต้องเอาเงินนั้นมาให้ฉันแม่สามีฉันกำลังป่วยสามีฉันกำลังรอเงินนี้อยู่นะคะพวกเขาต้องการฉันเอาของฉันคืนมาเถอะนะคะ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่คืนหนังบ้านนอกขี้ขโมย
เอาของฉันคืนมาค่ะ
นี่ไม่ใช่ของฉันต่างหาก
เงินของฉันนะคะ
นี่
ว้าย โอ๊ย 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 เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะคะ เฮ้ยนี่ คุณจะไปไหนไม่ได้นะคะคุณต้องคืนเงินมาให้ฉันก่อน
อืม โถ่
เอาเงินของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
เด็กบ้าปล่อยสิ
ไม่ปล่อยค่ะ
มันจะบังเอิญเกินไปไหมฮะฉันทำกระเป๋าตังหล่นแต่ว่าแกมาเก็บเงินฉันไปแล้วเงินฉันก็หายไปเนี่ยปล่อยสิฉันไม่น่ามาซวยจะเอาคนแบบแกเลยเว้ยโถ่ยขี้เหร่ไม่พอยังขี้ขโมยอีกปล่อยสิปล่อย เฮ้ย
นี่คุณผู้หญิงครับหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เฮ้ยคุณ โอ้ยจะเพิ่งไปไหนนะครับ ไหวไหมครับใจเย็นนะครับใจเย็น หายใจเข้าลึกๆนะครับหายใจเข้าลึกๆ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่ครับรองเท้าของคุณ
ขอบคุณนะคะ
คุณผู้หญิงครับ เขาเนี่ยเก็บกระเป๋าให้คุณผู้หญิงจริงๆและเขาไม่ได้เอาเงินของคุณผู้หญิงไปเลยและมาใส่ร้ายเขาแบบนี้ไม่ละอายใจตัวเองเหรอครับ
ละอายใจงั้นเหรอ ไอ้ความละอายใจของฉันน่ะมันหายไปตั้งนานละคุณเป็นใครล่ะอยากพิสูจน์งั้นเหรอว่าเงินในมือฉันเนี่ยมันเป็นของใครระหว่างของฉันกับนางบ้านนอกอ่ะ แน่จริงก็พิสูจน์มาสิ
พิสูจน์กันเหรอครับคุณผู้หญิงก็ลองนับเงินในมือตัวเองดูสิครับทั้งหมดมันมีอยู่ ห้าพัน บาทมันเป็นเงินของเขาจริงๆคืนให้เขาไปเถอะนะครับ ส่วนคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับผมเห็นสถานการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วผมจะเป็นพยานให้คุณเอง
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมทำด้วยความเต็มใจ คุณผู้หญิงครับผมรบกวนเถอะนะครับคืนเงินให้เขาไปเถอะครับนั่นมันเป็นเงินของเขาจริงๆเขาเพิ่งไปขอแม่ของเขามาเพื่อไปช่วยแม่สามีของเขาที่กำลังป่วยอยู่ ถ้าคุณไม่คืนเนี่ยอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ
งั้นเหรอพ่อคนใจบุญ ถ้างั้นก็หาทางพิสูจน์มาสิว่าไอ้เงินในมือฉันเนี่ย มันเป็นของนางผู้หญิงคนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นของมันแล้วก็ไม่เพียงแค่ฉันจะคืนมันหรอกฉันจะตบหน้าตัวเองให้เละไปเลย คนอย่างฉันอะพูดจริงทำจริงอย่า
งั้นคุณผู้หญิงเนี่ยก็เตรียมตบหน้าตัวเองให้เละได้เลยครับผมจะบอกให้นะบนโลกนี้มันยังมีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่ คนดีเนี่ยไม่สามารถปล่อยให้คนชั่วลอยนวลได้หรอกนะครับ
งั้นเหรอ ไหนหลักฐานไปหามาสิ
หลักฐานงั้นเหรอครับอยากจะเห็นมากใช่ไหมครับ คุณผู้หญิงลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าที่หมู่บ้านนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่แทบอ้อมหมู่บ้านเลย ตรงนั้นก็มี เห็นไหมครับ
อ๋อ
ผมจะไปขอไฟล์จากทางโครงการเพื่อมายืนยันหลักฐานให้คุณผู้หญิงเองว่าเขาเนี่ยไม่ได้เอาเงินของคุณผู้หญิงไปจะได้สบายใจไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิทำไมต้องให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตด้วยถ้าเกิดไปขอไฟล์จากหน่วยงานเขาน่ะก็เท่ากับว่าคุณไปรบกวนเวลาเจ้าหน้าที่นะถ้างั้นก็ถือว่าไอ้เงินที่ฉันหายเนี่ยก็เอาเงินของนางผู้หญิงคนนี้มาก็ก็หายกันแล้วนี่
ไม่ได้นะคะ มันเป็นเงินของฉัน แม่ฉันหามันมาอย่างยากลำบาก แล้วแม่เขาก็ให้ฉันมาเพื่อไปรักษาแม่สามีของฉัน คุณจะมาเอาไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ
คุณผู้หญิงครับนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมครับที่คุณทำแบบนี้คุณยอมรับมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ยอมรับอะไรฉันทำอะไรผิด เอ้ยเอ้ยนี่
ผมจะบอกอะไรให้นะครับผมเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผมได้รับรายงานมาสักพักนะครับว่ามีมิจฉาชีพเนี่ยแต่งตัวหรูหราคำพูดสวยหรูแล้วก็ชอบแกล้งทำกระเป๋าตกหลอกชาวบ้านตาดำๆเพื่อเอาเงินของเขาไปเนี่ยเป็นคุณใช่ไหมครับยอมรับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ตำรวจงั้นเหรอไอ้บ้าไอ้ปล่อยฉันนะปล่อย
หยุดพูดได้เลยครับยังไงผมก็ปล่อยคุณไปไม่ได้คุณต้องไปที่โรงพักกับผมเพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมายและคุณก็เอาเงินคืนเธอไปได้แล้วครับ
โถ่ไอ้บ้าฉันไม่คืนหรอก
นี่ครับของคุณ
เอา
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ส่วนคุณเชิญไปเป็นพยานที่โรงพักด้วยนะครับไปได้เลยครับ
ปล่อยฉันนะไอ้บ้าไอ้ปล่อยหนังมานอกฝากไว้ก่อน
การทำดีมันอาจจะเห็นผลช้าแต่ยังไงมันก็จะได้ดีสักวันอย่างแน่นอน